ท้องฟ้าสดใสเหลือเกิน ท้องฟ้าสดใสอย่างนี้แสดงว่า
สว่าง
ท้องฟ้าสดใสแสดงว่าสว่าง นี่เองเป็นหมีแพนด้าใช่ไหม
ใช่
ประเทศจีนเขาส่งหมีแพนด้าให้เมืองไทยอ่ะ2 ตัว ตัวเมียชื่ออะไรนะ
ลิ้นหุ้ย
แล้วลูกเขาอ่ะชื่ออะไร
ลิ้นห้อย
ไม่ใช่หลินปิงเหรอ
ไม่ใช่
หลินห้อย
ลิ้นห้อย
แล้วมันมีญาติอีกไหม
มี
ญาติมันชื่ออะไร
ลิ้นปี
อันนี้ไม่ได้เท่าไหร่อันนี้ปีเนี่ย
ช่วยด้วย อาจารย์
คนนู้นอาจารย์
นี่ใครทำเจ้าเนี่ย
โอ้ยยังถามได้เนาะ
ฉันโดนขโมยคัมภีร์ไปแล้วอาจารย์
เฮ้ย แกโดนพิษมาอย่างนี้แล้วก็ถึงกระอักเลือดอย่างนี้ ต้องทำการถ่ายพิษ
อาจารย์ต้องช่วยฉัน
ให้ศิษย์ผู้น้องแกใช้ฝ่ามืออรหันต์ถ่ายพิษแก ปล่อยจิตว่างๆ ฝ่ามือ ถ่ายพิษให้เขา ตั้งใจ
โอ๊ย อาจารย์ หน้าสั่นเลย ศิษย์น้อง
หือ
นี่ศิษย์น้องทำอะไรศิษย์พี่เนี่ย
ไล่พิษให้
โอ้ หมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
โอ้ โอ้ยโล่งใจ
เอาละ ขึ้นนั่งข้างบนได้
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยขอบใจมากศิษย์น้อง นี่ไม่ได้เจออาจารย์หลายปี
อะไร
ถึงขั้นสลบได้น็อกเลยเนี่ย
อะไรเนี่ยคืออะไร
ทำไม
นี่คือไล่พิษอยู่ ไล่พิษ
อ้าย
เอาละเริ่มดีขึ้นแล้ว
เฮ้ยเริ่มโล่งอ่ะ
ฝั่งนี้ยังชาไหม
ยังชาอยู่
อันนี้ไม่ชา
ไม่ชา
อันนี้ชาใช่ไหม
อันนี้ชา
จัดการเลย
หลับตา
โอ้ย มันไม่รู้จะมาตอนไหนอ่ะ โอ้โห โอ้โห มันถึง บิดตัวเลยเหรอฮะศิษย์น้อง
ต้องใช้ความแรง
โอ้ย
ไม่รู้นะ
กู
ก็
งั้นกูก็ต้องใช้ความทนของกูแล้ว
มึงออกมาก็เล่นมันแล้วอะ
เฮ้ยยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เรียบร้อยหมดพิษแล้ว
ยัง
โอ้ย อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะนายท่าน
ท่านแม่อาจารย์เหรอ
แม่มึงดิ
ลูก
อาจารย์ฉันเคยเห็นไหมเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะ
เอ้า จำไม่ได้หรือไงเรา
ที่ฉันวิ่งเล่นกันหรือเปล่า
ถูกแล้ว
เนี่ยนะ
ใช่
ข้าเองเหรอท่านคือ
นี่ โตเป็นสาวแล้ว ทำไมแก่แก่
ทำไมสวยสวย
ทำไมสวยสวย
ข้าจะรักษาท่านเอง
ถอดรองเท้าด้วยลูก
เฮ้ยโอ้โห
ขอโทษนะจ๊ะ
มันจะดีนะ อ๋อ
ดามให้ตัวตรงจ้ะ
กระดูกคอ
ค่ะ
อ๋อ เจ้านี่ช่างเก่งแท้นะแม่นาง
ท่านพ่อ
ฉันแข็งแรงดีแล้ว
ดูนายผู้นี้สิ ไม่ให้เกียรติข้าเลยอะ
ก็แม่นาง เหมือนจะมีใจให้ฉันนะ
ข้าไม่ได้มีใจหรอกข้ารักษาไปตามธรรมเนียมแล้วจ้ะ
แต่ฉันไม่
ประทานโทษ ประทานโทษข้าพลาดไปแล้วข้าผิดจริงๆ
คุยอะไรไงเออมาเนี่ย
เล็กๆน้อยๆ